ถือว่านิ่งมากเลย 160
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับโอม 74 Auto Garage และวันนี้พบกับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ครับผม เอาละครับผม คันนี้เป็น Ford Ranger ปี 2012 นะครับผม เป็นตัว Wildtrak นะครับ ยกสูงแท้นะครับ เครื่อง 2.2 นะครับผม 150 แรงม้า 6 speed นะครับผม เป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะพามาดูว่ารถคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับรถคันนี้ครับ ในส่วนของช่วงหน้ารถนะครับ ผมก็มีกระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมพร้อมไฟ LED Daylight นะครับผม เมื่อตอนกลางคืนเนี่ย ตัวนี้ก็จะติดสว่างด้วยนะครับ เป็นไฟ Daylight ตัวหนึ่งนะครับผม พร้อมกับกระจังหน้า Ford ตัวอักษรสีแดง ซึ่งทำให้รถดูดุ แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับผมกรอบป้ายทะเบียน Ford Performance นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่เป็นบริษัทที่พัฒนา Performance ของรถ Ford นะครับผมใส่ไว้ก็จะดูดุดันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกใช้งานได้นะครับผมโป่งข้างนะครับ เป็นโป่งข้างล้อสีดำด้านนะครับ มีน็อตยึดนะครับผม ทำให้รถดูมิติคันใหญ่ขึ้น ดูเกรงขามบึกบึนลุยพร้อมทุกรบทุกสถานการณ์นะฮะ ก็เหมาะกับสไตล์รถ Ford นะครับผมที่เป็นรถสายลุยอยู่แล้วนะครับผม มาส่วนของยางนะครับ เป็นยางล้อยางขอบ 16 นะครับผม เป็นโยโกฮาม่านะครับผม Geolandar AT All Terrain นะครับผม พร้อมกับยาง 265 65 16 นะครับผม ยางนี่เป็นยางปี 2018 นะครับผม ดอกยังหนาใช้ได้อีกเยอะนะครับ และสิ่งที่เป็น special ของรถคันนี้เลยก็คือช่วงล่างครับผม ต้องบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้เป็นช่วงล่างของ Old Man Emu นะครับผมโช้ค 4 ต้นนะครับ ก็คือหน้าหลังแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีส่วนของกันโคลงท้ายด้วยนะครับผมทำให้เวลาการขับขี่เวลาที่ไปด้วยความเร็วสูงเนี่ยสำหรับรถสูงๆรถเดิมโรงงานเนี่ยครับมันจะค่อนข้างยวบในการที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีการยวบยวบยวบและอาจจะทำให้เสียหลักเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมแต่คันนี้นะครับเราใส่โช้ค Old Man Emu นะครับผมจะเพิ่มในช่วงของความหนึบของโช้คนะครับผมการซับแรงกระแทกนะฮะก็คือเมื่อไหร่ที่เราขับช้าๆเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกว่ามันจะ แข็งหรืออะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าที่เราขับเร็วเนี่ยฮะการเข้าโค้งการโยนตัวเขาจะให้การทรงตัวที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม อันนี้รถทั่วๆไปถ้าเป็นรถออกโรงงานมาช่วงล่างมักจะยุบๆนะครับหลายๆรุ่นนะฮะอันนี้ก็มีช่วงล่างให้นะครับผมทั้ง การโค้งหลังด้วยนะครับผมแล้วก็ล้อยางที่ใหญ่ขึ้นก็ทำให้รถเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับผมที่ช่วยให้การถอยจอดเนี่ย มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าด้วยรถที่ ตัวรถสูงอยู่แล้วเนี่ยเรามองกระจกข้างพร้อมกระจกหลังบางทีอาจจะไม่ครบถ้วน การมีกล้องนี้นะครับ พร้อมจอ 10 นิ้วในรถนะครับผมทำให้คุณขับได้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมพร้อมกับยางอะไหล่ต้องบอกว่ายางอะไหล่คันนี้พิเศษมากที่ว่าเป็นยางมัดนะครับผมเป็นยางดอกโตนะครับผม ไม่ใช่ยาง standard โรงงานนะครับ ก็ ทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราสามารถใช้ยางใหญ่ๆลุยต่อได้นะครับผมช่วงล่างก็อย่างที่บอกครับ ก็มีส่วนของโช้คโอแมนิมูแล้วก็ ตัวกันโคลงนะครับผมซึ่งทำให้รถทรงตัวได้ดีขึ้น ไม่โยนแล้วก็เข้าโค้งในความเร็วสูงได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ ครับผมพบกับภายในของ Ford คันนี้นะครับ ภายในก็จะมีเบาะหนังดำนะครับผมเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับผมที่ทำให้รถดูสปอร์ตดุดันนะครับ เข้ากับภายในของรถซึ่งเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เป็น special ที่สุดของรถคันนี้ก็คือจอ 10 นิ้วครับผม เพราะว่าในตัวจอ 10 นิ้วเนี้ยมันสามารถทำให้เราเนี่ย เปิดทั้ง YouTube ดูเส้นทาง GPS นะครับ ผ่าน Google Map นะครับผมเป็นจอ Android นะครับผมสามารถ เล่น YouTube หรือเปิด Google เปิดนำทางได้นะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ย เขาจะปรับเป็นภาพจอ กล้องมองหลังให้นะครับทำให้เราสามารถขับขี่ได้สะดวกมากมายยิ่งขึ้นนะครับผม รถคันนี้นะครับมากับไมล์เพียง 150,000 กิโลนะครับผมพร้อมประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องนะครับจากผมนะครับโอม74ออโต้กาลาดนะครับผมเราจะออกใบรับประกันให้ด้วยนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็มีข้อดีหลายอย่างก็คือผมได้นำไปขับเที่ยวแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าอัตราการประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ยอยู่แค่ 1.7 บาทนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่ผมได้นำรถคันนี้ไปเที่ยวเราเลยลองบันทึกการอัตราการกินน้ำมันของรถเนี่ย กินน้ำมันประหยัดเพียง 1.7 บาทต่อกิโลนะครับผมซึ่งเป็นน้ำมันดีเซลปกติด้วยนะครับไม่ได้ใช้ B20 เลยนะครับผมถ้าตอนนั้น B20 น้ำมันก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับคาดว่าน่าจะอยู่กิโลละ 1.5 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผม เอาละครับฝากด้วยนะครับกับรถ Ford คันนี้นะครับผมหากใครหารถกระบะที่ต้องการใช้งานในการบรรทุกของนะครับผมหรือใช้ในงานพาณิชย์ขนของนะครับวิ่งงานส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมรถคันนี้สามารถนำไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับด้วย ข้อดีของเขาคือ 1 เขาเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมเครื่องยนต์ 2.2 นะครับแล้วปีเกียร์ 6 speed ในใช้ความเร็วสูงเนี่ยใช้รอบเครื่องยนต์ต่ำนะครับทำให้คุณเดินทางไกลได้โดยประหยัดน้ำมันนะครับผมและอีกอย่างนึงคือรถคันนี้มีช่วงล่างมาให้หมดแล้วนะครับ การที่คุณนำไปคุณก็สามารถนำไปใช้เลยช่วงล่างเงียบไม่มีเสียงดังนะครับผม จากที่ผมได้ใช้งานมาผมก็ประทับใจระดับหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ warranty นะครับผมถ้าซื้อรถกับผมนะครับเราก็จะมี warranty ในตัว2เครื่องยนต์เกียร์กล่องให้ด้วยนะครับสนนราคารถคันนี้นะครับผมเปิดราคาที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับใครที่หารถกระบะที่วิ่งใช้งานนะครับผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผมรถคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่อยากให้คุณนำมาพิจารณานะครับ ถึงมันอาจจะไม่ใช่รถ ระดับแบรนด์เจ้าตลาดก็จริงแต่คุณสมบัติสมรรถนะเครื่องยนต์ความประหยัด แล้วก็ความแข็งแรงทนทาน ความหนาของเหล็กของตัวรถนะครับอยากให้ลองนำมาพิจารณาดูนะครับผมว่า อาจจะดีกว่ารถญี่ปุ่นบางค่ายนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมพาเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับมา test drive แล้วก็ให้ลูกค้านั่งด้วยนะครับผม วันนี้ผลจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ว่ารถเจ้านี่จะวิ่งเป็นยังไง แล้วก็ผลตอบรับที่ลูกค้าแจ้งว่า feeling เป็นยังไง เรามาดูกันนะครับ เกียร์ 440
นิ่งนะพี่ผมว่านิ่งมากเลย
160
ก็ไม่ให้ความรู้สึกมันร่อนนะ
<laughs> ผมว่าไม่ร่อนนะผมยังขับมือเดียวด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ยก็อีกมือนึงไอ้มือนี้ถ่ายคลิปแล้วก็กด อีกมือนึงเปลี่ยนเกียร์ 130 นะเข้าโค้งเนี่ย สบายสบาย
ไม่แกว่งนะ
ไม่มีแกว่งนี่ช่วงล่าง ไอโอแมนอีโมแพงนะพี่ 74 ออโต้กลาดไม่ได้ขายเพียงแต่รถยนต์แต่เราขายศิลปะบนยานพาหนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ